สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหรรษาก็จะทำมันฝรั่งอบกรอบนะคะ อันนี้มันฝรั่งนะคะ เราล้างน้ำแล้วก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาหั่นกันค่ะ หั่นครึ่งค่ะ แล้วก็หั่นครึ่งอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็หั่นครึ่งค่ะ ลูกหนึ่งก็จะได้แปดชิ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำนะคะ จนเขาเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ประมาณ เอ่อ หนึ่งช้อนชาพอค่ะ คนให้เกลือละลายค่ะ แล้วก็เอามันไปต้มค่ะ น้ำน้อยไปเติมน้ำนิดนึงค่ะ ให้ท่วมมันค่ะ เติมน้ำให้ท่วมมันนะคะ แล้วก็เราจะต้มเขานะคะ แค่สิบนาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มเขามาได้ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็ลองเอาส้อม เอ่อ เอาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาจิ้มดูค่ะว่าจิ้มลงหรือเปล่านะคะ ถ้าจิ้มลงก็โอเคค่ะ ใช้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ จิ้มลงไปค่ะ เนี่ยจิ้มลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะมา กรองเอาน้ำออกค่ะ ล้างน้ำเปล่านิดนึงนะคะ น้ำเย็นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนนะคะ มันเขาจะเละค่ะ ใช้มือดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนยจืดค่ะ เอาไปละลายในไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาทาให้ทั่วถาดค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็วอร์มเตา ที่ สองร้อย องศาเซลเซียสไว้เลยค่ะ ทาทั่วแล้วนะคะ เราก็นำมันฝรั่งนะคะ มาวางเรียงเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเนยกับน้ำมันที่เราผสมไว้นะคะ ที่เหลือค่ะ มาทา ลงไปที่มันฝรั่งเลยค่ะ ถ้าไม่พอก็ผสมใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเขาไปอบนะคะ ที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ อบ สองร้อย องศา สามสิบ นาทีนะคะ เปิดไฟบนล่างนะคะ แล้วก็เปิดพัดลมด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ มันฝรั่งอบของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เอาช้อนเกลี่ยๆดูนะคะ เขาก็กรอบนะคะ ข้างนอกค่ะ แบบนี้นะคะ เขาจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ก็รอให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็ทานได้ค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ